ถือว่าเพิ่นเฮ็ดดี FC ก็เข้าไปชื่นชมล่ะครับ สำหรับเพจ เลดี้พรทิพย์นะครับ อย่างที่ฮ้อฮู้ครับพี่เลดี้พรทิพย์นะครับถือว่าเป็น นายหมู่ทะลวงฟันนะครับในการที่ เพิ่นมีบริบทในการที่ออกมาตอบโต้และก็ปกป้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในมิติต่างๆนะครับบ่ว่าจะตอบโต้ทั้งเพจอวตารบ่ว่าจะเป็นทั้งตอบโต้ ศิลปินบางคนคนรอบข้างศิลปินบางคนนะครับมันก็เป็น อิริยาบถ ของเพิ่นไปละครับในนามเพิ่นก็เฮ็ดในนามส่วนตัวเพิ่นในนาม EFC ของเพิ่นล่ะครับ อย่างที่บอกครับพ่อพี่น้อง นะครับเมื่อวานที่ผ่านมามันก็มีเหตุการณ์ แผ่นดินไหวนะครับ ที่ประเทศไทย นะครับก็มีหลายพื้นที่โดยเฉพาะนะครับ กรุงเทพมหานคร นะครับผลกระทบก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องฮู้แล้วครับก็มี อาคารได้รับความเสียหายและก็ถล่มลงมา ได้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากนะครับนี่คือบริบท ของมันนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วก็ขึ้นให้พ่อพี่น้องเห็นเนี่ยแหละครับว่าพี่เลดี้พรทิพย์โดยปกติเราก็จะเฮ็ดคลิป ตามสไตล์เรา นะครับหัวเราะ แล้วก็นำคลิปนำภาพมาประกอบแล้วก็นำเสนอคอนเทนต์ของเพิ่น นะครับ อย่างที่ว่าแหละครับเมื่อวานมันก็มีเหตุการณ์นะครับเพิ่นก็ได้รับรู้ข่าวแล้วครับเพิ่นก็ได้ขึ้น ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเนี่ยแหละครับ พ่อแม่พี่น้องมีดหมอแคนแฟนหมอลำ FC หลายคน กลับไปคอมเมนต์ แสดงความรู้สึก เห็นด้วยครับ พี่เลดี้พรทิพย์หรือผอ.ที่ พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ตั้ง สมญานามให้เพิ่น ผมบอกเลยเป็นเรื่องที่ดีครับอันนี้ผมก็ชื่นชม เพราะว่ามองเพิ่นเป็นคนที่ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ มื้อนี้ มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกตินะครับถือว่าเป็นการประสบภัยที่รุนแรง ในรอบ100 ปีเลยแหละครับที่ประเทศไทยเขาจะมีแผ่นดินไหวขนาดนี้ นะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต นะครับ งานนี้เพิ่นก็เลือกที่จะ บ่เล่นข่าวดราม่านะครับไม่ทำคลิปหัวเราะ บ่เฮ็ดคลิปแทะไผขอพักยาวๆไปสัก 2-3 มื้อ เห็นบ่ครับ ในมุมมองของผมผมถือว่า เพิ่นก็เป็นคนที่มี วุฒิภาวะ เห็นรู้ อันใดสมควรเล่นบ่สมควรเล่นสถานการณ์แบบไหนที่จะเล่นหรือไม่สมควรจะเล่น ผมยังเห็นนะครับเพจบางเพจ ที่เป็นเพจสายอวย นะครับที่อยู่อีกฝากฝั่งหนึ่ง ก็ยังเล่นอยู่ ก็บ่ว่ากันล่ะครับแต่เฮาเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ เป็นคนมีการศึกษาครับ แล้วก็ให้เกียรติต่อสังคม นะครับ บ่แม่นสิมาดราม่าเอาเป็นเอาตายครับอย่างช่องของผมเองนี่ครับก็มีคนส่งข้อมูล มาให้ผมอยู่ครับว่าเด่นเรื่องประเด็นแน่มีป้าข้างบ้านคนหนึ่งโพสต์เสียเอาลูกไปอยู่ยโสไปเรียนยโสนู่นเนี่ยนั่น ผมปฏิเสธไปเลยว่าขอพักสักมือสองมือนะครับในอิริยาบถที่เราจะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเว้า แล้วก็มานำเสนอ ผมก็ขอโทษขออภัยเพิ่นไปล่ะครับว่า ของดเรื่องประเด็นดราม่าซะก่อนของด ประเด็นที่จะไปตอบโต้ซะก่อนเอาประเด็นที่ให้กำลังใจ ผู้ประสบภัย บ่ว่าจะเป็นทั้ง ทีมงานกู้ภัยเอง รัฐบาลและก็เจ้าหน้าที่ หน่วยงานรัฐทุกๆหน่วยงานนะครับบ่ว่าจะเป็นตำรวจทหารแพทย์ กู้ภัย นะครับ แล้วก็ ประชาชนผู้ได้รับ ประสบภัยล่ะครับเฮาให้กำลังใจกันดีกว่าเรื่องบางเรื่อง เฮางดไว้เราพักไว้ เดี๋ยวสักมือสองมือให้สถานการณ์มันโอเคเฮาก็ค่อยนำเสนอข้อมูลข่าวสาร นะครับที่มันเป็นประเด็นเดือดๆหรือประเด็นดราม่าแต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องที่ดีเฮาก็นำเสนอคือเก่าได้ครับบ่หยุดได้ครับแต่ประเด็นดราม่าประเด็นที่จะตอบโต้โน่นนี่นั่น ขอพักสักมือสองมือก่อนครับนี่แหละครับผมก็เลยเห็น ปีเลดี้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่านับถือน้ำใจเพิ่นแหละครับเพราะว่าเพิ่นก็ ถือว่าแรงไหมแรงนะครับพี่เลดี้นี่เพิ่นเป็นคนแรงๆนะครับแล้วก็ ไม่สนอีขาค่าอีลมผู้ใดล่ะครับนะครับ มันก็เป็นเหตุให้เพิ่นมีบทเรียนในการที่เพิ่นจะมาปรับปรุงแก้ไขอันก็ว่ากันไปล่ะครับอิริยาบถของเพิ่นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นเฮ็ดถูกเฮาก็ต้องนำเสนอในฐานะที่เป็น FC นำกันนี่แหละครับ เราเห็นเขาเฮ็ดดีเฮาก็ต้องชื่นชมนะครับ บ่แม่นไปเหยียบซ้ำบ่แม่นไปซ้ำเติมเขาเวลาที่เขาล้มเวลาที่เขาพลาด ให้กำลังใจกันและกันเขาทำดีเราชื่นชมครับ เขาพลาดขึ้นมาและยอมรับผิดเฮาให้กำลังใจกันแค่นั้นแหละครับผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารว่า FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิกก็มีความรู้สึกดีๆและก็ห่วงใยสังคมเช่นกันครับก็เลยนำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำประมาณนี้แหละครับ คือเอาคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ ผมนะครับอย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะกดติดตามแล้วพ่อแม่พี่น้องก็กดกระดิ่งดามแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในแต่ละมือครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ